สวัสดีครับสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เหมือนเดิมครับเรามาติดตามฮานอยนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ลงนะครับ พอดีมาเห็นหวย สูตรเด่นก็ยังเดินดีอยู่นะครับ แล้วก็พอดี มื้อนี้ครับว่างงานครับ ว่างงานก็เลย จะมาลงสูตรเหมือนเดิมนะครับให้สมาชิกได้รับชมนะครับ มาติดตามตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเมื่อวาน เข้าที่หนึ่งนะครับเมื่อวานหนึ่งก็ยังเดินดีอยู่นะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานมาเข้าหนึ่งหกแล้วก็สี่หนึ่งนะครับเมื่อวาน หนึ่งหกแล้วก็สี่หนึ่งนะครับแต่สามมากับสี่มากับเก้านะครับที่จับไว้หนึ่งสามเด่นไว้หนึ่งสามนะครับไม่มานะครับ แล้วก็ มาตามกันต่อครับวันนี้ ลุ้นกันต่อครับลุ้นตัวเด่นก็ได้นะครับ คราวนี้เราจะ วันนี้นะครับเราจะไม่เอาชุดเต็มนะครับเราจะทำแค่สองชุดที่มันเดินดีนะครับ คือชุดที่เด่นหนึ่งแล้วก็ สูตรที่สี่นะครับจะเอาแค่สองชุดนะครับวันนี้ เราจะใช้นะครับฮานอยปกตินะครับ หน่วยบนนะครับ บวกหนึ่งร้อยบน ของฮานอยปกตินะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับสูตรนี้ ร้อยบวกหน่วยนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งอีกทีนะครับ ก็จะได้สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ครับ ห้าบวกหนึ่ง ก็จะได้หกนะครับ วันนี้เด่นหกนะครับวันนี้ แล้วก็สูตรที่สองนะครับเราจะเอา สิบหกนะครับ บวกกับ หน่วย วี ไอ พี นะครับหนึ่งบวกหกก็จะได้เจ็ดนะครับ สี่บวกหนึ่งก็จะเป็นห้า แล้วก็เอาสอง เอาห้าบวกสองเอาห้าบวกเจ็ดนะครับ ห้าบวกเจ็ดก็จะได้สอง สองนับเพิ่มนะครับสอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับเอาสี่ตำแหน่งนะครับ ขออภัยนะครับจำจำสูตรผิดนะครับ จำสูตรผิดนะครับพอดี สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ หนึ่งบวกหกนะครับเป็นเจ็ด ห้าบวกเจ็ดก็จะได้สองนะครับได้สิบสอง เอาสองบวกสองนะครับเอาผลลัพธ์บวกผลลัพธ์นะครับสองบวกสองก็จะเป็นสี่ สี่นับถอยครับสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ ฉะนั้นนะครับเราจะเอา วันที่ ยี่สิบห้านะครับวันนี้ฮานอยวันที่ยี่สิบห้า ฮานอยวันที่ยี่สิบห้านะครับ เด่นนะครับ วันนี้เด่นตัวนี้นะครับเด่นเด่นหกนะครับวันนี้ แล้วก็ตัวประกอบของเรานะครับ ตัวจับคู่นะครับตัวจับตัวจับชนนะครับ เด่นหกตัวเดียวนะครับ วิ่งหกนะครับวิ่งลูดหก ก็จะได้ หกสี่นะครับ หกสาม หกสอง แล้วก็หกหนึ่งนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับ สี่ชุดนะครับของฮานอยครับวันนี้ เด่นหกนะครับ กันเบิ้ลนะครับกันเบิ้ลหกหกนะครับตัวเดียวครับ ของวันนี้ ก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับแค่มา ปรับแต่ง ชุดตัวชนนะครับชุดจับคู่นะครับ สูตรเด่นก็ยังอยู่ ตำแหน่งเดิมนะครับเด่นที่หกนะครับ เมื่อวานเด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งมาปรับแต่งจากสูตรนี้นะครับ เมื่อวานเด่นหนึ่งนะครับสูตรนี้ สูตรฮานอยปกติครับมาลง ส่วนวันนี้ครับ เด่นที่หกนะครับตัวเดียวฝากเป็นแนวทางนะครับของฮานอยวันนี้ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับลงเป็นแนวทางนะครับ ครับยังไงก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โชคดีเฮงๆปังๆกันต้อนรับปีใหม่กันทุกๆคนนะครับแล้วค่อยมาเจอกัน ในงวดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ